สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยกับเอิร์ธนะฮะวันนี้มีคิวทดสอบรถ PHEV แบบเสียบปลั๊กอีกแล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่งคิวที่เราจะได้อยู่กับ MG HS PHEV นะฮะรถเสียบปลั๊กรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG นะฮะโดยวันนี้ฮะเราจะได้ทดสอบกันแบบ one day trip นะฮะจะได้ทดสอบกันแบบประหยัดประหยัดนะฮะโดยชื่อทริปนี้เขาบอกว่า one day one lit with MG HS PHEV ฮะการขับขี่ในเมืองของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาขับอยู่บน MG HS PHEV เรียบร้อยแล้วนะฮะรถยนต์พลังงานเสียบปลั๊กนะฮะโดยวันนี้เป็น one day trip นะครับเขา ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น one day one lit with MG HS PHEV นะฮะก็คือหมายความว่า จะเดินทางไปในเมืองนะครับรอบๆเมืองนะครับราวๆ60 กว่ากิโลเมตรนะครับตามระยะทางที่ทางรถได้เคลมเอาไว้นะครับว่าวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้ประมาณสัก 60ตอนนี้ฮะผมออกเดินทางแล้ว กำลัง มุ่งหน้านะครับไป ที่จุดแวะพักแรกนะฮะก็ความ ไกลนะฮะก็อยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก20 กว่ากิโลเมตรนะฮะใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับตอนนี้ใช้โหมด EV แล้วก็ที่สำคัญครับผมใช้ระบบนะฮะควบคุมความเร็วภายในเมือง speed ในเมืองนะฮะ คือผมทำหน้าที่แค่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวนะฮะมันจะทำหน้าที่หยุดนะครับทำหน้าที่เดินหน้า ให้ โดยอัตโนมัตินะฮะ โดยที่ผมไม่ต้องแตะเบรกแตะคันเร่งเลยนะฮะยกเว้นจังหวะเดียวคือจังหวะที่ รถน่ะ จอด ระยะเวลาเกิน3วินาทีระบบจะหยุดการทำงานก่อนชั่วคราวนะฮะเมื่อ เราต้องการจะเดินหน้าเราก็แค่แตะคันเร่งไปทีหนึ่งระบบก็จะกลับมาทำงานอีกทีอัตโนมัตินะฮะอันนี้ก็ความสะดวกสบายที่ MG HS PHEV มีให้นะฮะ ก็ส่วนเรื่องอื่นๆฮะอันอย่างเงี้ยตอนเนี้ยรถข้างหน้าผมขยับแล้วถ้าผมจะขยับต่อเนี่ยผมก็สามารถแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบทำงานต่อได้ทันทีนะครับแต่ว่านะยังไม่ไปไกลผมก็ไปแล้วผมก็แตะปั๊บนี่ผมก็ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะฮะ ประคองแค่ พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ ระบบมันจะทำงานนะฮะจนหยุดเลยนะ รถติดปั๊บก็หยุด มันจะสะดวกมากในการใช้ในเมืองนะครับ ผมว่าสบายสะดวกสบายนะ ลดความเมื่อยล้าในการยกเท้าไปยกเท้ามาสำหรับแตะคันเร่งกับเบรกแตะคันเร่งกับเบรกเงี้ย สบายนะฮะตอนนี้ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ test ในส่วนของ performance เยอะนะครับ เพราะว่า ตามคอนเซปต์เขาอ่ะก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ให้ลองดูว่า ระยะทางที่เราวิ่งได้ครับ 60 กว่ากิโลเมตรเนี่ย มันสบายนะ วันหนึ่งถ้าเกิดคุณไปกลับที่ทำงานไม่เกินระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ตอนนี้คือเครื่องไม่ติดนะ นี่เป็นโหมดของไฟฟ้านะครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เรามาว่ากันเรื่องของการขับขี่นะครับ ในเมืองนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมใช้โหมด EV อยู่นี่บอกครับ ใช้กำลังจากมอเตอร์ล้วนๆเลยนะฮะกำลังของมอเตอร์บน MG HS PHEV คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 122 แรงม้านะ นี่พลังมากกว่าเครื่องยนต์ Eco Car ด้วยซ้ำไปนะครับ feeling การขับขี่นี่โหผมว่ามันดีมากนะ ดีแล้วก็ที่สำคัญคือนี่เป็นรถที่วิ่งโหมด EV โดยมีอัตราทดด้วยนะครับ ทดเกียร์ด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้ feeling นะฮะมันไม่เป็นรถไฟฟ้านะฮะมันจะไม่เป็นรถไฟฟ้าซะทีเดียวนะฮะมันก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนเฟืองของตัวอัตราทดเข้าไปด้วย แต่ว่าอัตราเร่งนะฮะก็ ดีกว่าเครื่องยนต์ปกติทั่วๆไปนะฮะผมขับขี่แบบปกติเลยนะเอาตอนนี้คือขับขี่แบบปกติเลยนะไม่ได้ใช้แบบว่ารูปแบบ Eco Run หรือว่านี่คือการขับขี่แบบปกติแบบที่ใช้ในเมืองทุกๆวันนะผมว่า feeling การขับขี่แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรถ ที่ใช้ เครื่องยนต์อ่ะ มันมีถ้าเราเคยใช้รถไฮบริดอะเราจะรู้ว่าถ้าเราแตะ แรงเกินปั๊บเครื่องยนต์จะทำงานใช่ไหมถึงแม้เราจะเปิดปุ่มที่มันเป็น EV ก็ตามเราบางทีกดแรงไปนิดนึงมันก็ติดเครื่องจะติดขึ้นมาอันนี้เครื่องไม่ติดนะ แล้วก็อัตราเร่งก็ให้ตามได้ตามปกติเลย ซึ่ง ทาง MG แจ้งว่ารถคันนี้ครับวิ่งได้ ด้วยโหมด EV นะครับเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ ในกรณีที่มีแบต พอที่จะใช้งานได้ ผมว่ามันคือรูปแบบการ ขับรถ EV อ่ะ ขับรถ EV เลยนะครับ เพียงแต่ว่า รถคันนี้มีเครื่องยนต์ เอาไว้ ช่วยในกรณีที่ เราไม่มีแบตเตอรี่เหลือได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของตัวการทำงานของตัว รอบนี้ในช่วงแรกนะครับที่เราขับเป็น EV นะฮะ เอาละครับสำหรับการ นั่งขับนะฮะอยู่บน MG HS PHEV คันนี้นะฮะ ผมว่าก็จริงๆมันก็เหมือน HS นะฮะก็นั่งท่านั่งสบายนะกว้างขวางดีนะฮะผมเองเคยทดลองขับตัวที่เป็น HS ปกติมาแล้วนะก็ feeling ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะในการบังคับรถนะฮะพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ควบคุมง่ายนะครับ บังคับเปลี่ยนได้นะเนี่ยขึ้นลงเข้าออกนะก็ขยับดูได้นี้รถมันจอดอยู่ได้นะ แล้วก็ตัวมีตัวที่เป็น multifunction บนพวงมาลัยมีปุ่ม super sport เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย เบาะนั่งนี่ก็เหมือนกันนะครับทรงเดียวกันเลย แล้วก็เพียงแต่ว่ามันคนละสี ถ้าเป็น MG HS ปกติก็จะเป็นสีแดงสีดำนะฮะอันนี้จะเป็นสีออกครีมนะฮะกับน้ำเงินนะฮะโดยประมาณ ผมว่าสิ่งที่ต่างนะครับ สิ่งที่ต่างกับ MG HS ปกตินะครับ ที่พอจะรู้สึกได้นะผมว่าเป็นช่วงล่าง ผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแข็งกว่านิดนึงนะฮะนิดนิดนิดนึงนะครับ เท่าที่จะสัมผัสได้นะฮะ มันน่าจะมาจากการรองรับน้ำหนักของแบตเตอรี่นะฮะลิเธียมไอออนขนาด 16.6 กิโลวัตต์นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะติดตั้งอยู่ด้านเบาะหลังนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการ setting รองรับน้ำหนักของช่วงล่างมันจะต้องต่างกันแน่นอนนะ ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าอีตัวคันนี้มันมีความกระด้างมากกว่านิดนึงนะฮะ อาจจะรู้สึกไปเองก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกแบบนี้นะฮะ ว่า มีความรู้สึกว่า HS อ่ะมันนุ่มกว่านี้ ว่าตอนเข้าโค้งเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่า เรายังอยู่ในเมืองอยู่ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะนะฮะเดี๋ยวพอวิ่งนอกเมือง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าคันนี้ฮะมันจะเข้าโค้งดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการติดตั้งแบตเตอรี่ตรงกลางรถนะมันจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำลงนะฮะก็น่าจะทำให้การทรงตัวดีขึ้นด้วยครับ ส่วนระบบความปลอดภัยบนรถคันนี้ครับ ก็ MG ก็จัดเต็มอยู่แล้วนะฮะมีระบบมากมายอย่างที่เราลองไปแล้วครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วระบบตัวที่เป็น TJA ก็คือ Traffic Jam Assist นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการใช้ ขับในเมืองนะครับ แล้วก็นอกเมืองได้ด้วยนะครับแต่แยกกันใช้นะครับก็ถ้าตัว Traffic Jam ก็จะใช้ในเมืองนะฮะถ้าตัวที่เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะทำงานตั้งแต่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ก็จะ ใช้งานนอกเมืองสะดวกกว่านะครับ ใช้งานได้ 2 อันเลย อันนี้ได้ลองแล้ว แล้วอีกอันนึงที่เราให้ได้เห็นก็คือตัวที่เป็น เตือนจุดบอดด้านข้างนะฮะ อย่างเงี้ย มันก็จะมีเวลาผมจะ เลี้ยวนะฮะ จะเปลี่ยนเลน มันก็จะมีตัวเตือนขึ้นมาให้นะฮะ ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็มีระบบอื่นๆครับ พวกเตือนการชนด้านหน้านะครับ เตือน รถตัดด้านหลังเวลาถอยหลังอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะ พวก Lane Departure Warning Lane Keeping Assist อะไรพวกนี้ฮะ ก็จะมีครบถ้วนนะครับ ตามสไตล์ของ MG อยู่แล้วล่ะ MG จะให้พวกนี้มาเยอะเยอะมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นนะฮะที่ คุ้มค่านะครับ กับราคากับสิ่งของที่ได้มาในตัวรถนะครับ นะครับตอนนี้ผม มาถึงช่วงที่2แล้วนะฮะ ช่วงแรกนะครับที่เราวิ่งกันมาประมาณ30กิโลเมตรนะฮะก็ เราจะ ใช้ช่วงแรกเราใช้วิ่งเป็นโหมด EV มานะครับตอนนี้เนี่ยช่วงที่2ที่เราจะข้ามไปอีกประมาณเกือบ20กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เป็นโหมด auto นะ auto หมายความว่าจะมีการทำงานนะของตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์จะทำหน้าที่ทั้งปั่นไฟนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ทั้ง ส่งกำลังไปที่ล้อด้านหน้านะฮะเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวรถนะฮะคราวนี้มันจะปรับเปลี่ยนแบบไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขับแบบไหนนะฮะปริมาณคันเร่งของเรานี่เองจะเป็นตัวควบคุมที่จะทำให้ตัว จัดสรรระบบที่เป็น CPU นะครับมันจะจัดการเองว่าตอนนี้ใช้เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ไปปั่นช่วงนี้เครื่องยนต์ปั่นไฟอย่างเดียวนะช่วงนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟอย่างเดียว ช่วงนี้อาจจะเป็นพอเราเหยียบเยอะหน่อยอาจจะใช้ตัวเครื่องยนต์ไปปั่นที่ล้อด้วยก็ขึ้นอยู่กับตัวระบบนะครับที่ setting ไว้แบบไหนอันนี้จะเป็น auto มันจะบริหารจัดการเองเพื่อจะให้เรียกว่า ทำงาน ให้เหมาะสมมากที่สุดนะครับและก็ให้ เรียกว่า ประหยัดมากที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการพลังงานให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยครับมันจะแจ้งเลยผมจะพอกดคันเร่งเยอะหน่อยแต่เครื่องยนต์จะทำงานลงไปปั่นล้อนะครับแล้วก็จะมี บางส่วนนะครับบางจังหวะที่ตัวเครื่องยนต์จะกลับไปปั่นไฟเข้าที่แบตเตอรี่ด้วยนะฮะขึ้นอยู่กับคันเร่งของเรานะครับว่าเราจะใช้คันเร่งแบบไหนนะฮะเหยียบเยอะหน่อยก็อาจจะใช้ตัวเครื่องยนต์เยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะแตกต่างกับคู่แข่งนะคู่แข่งเขาจะเน้นตัวที่เป็นไฟฟ้า สำคัญเป็นสำคัญนะครับเครื่องยนต์จะใช้ในการปั่น ไฟฟ้าอย่างเดียวส่วนใหญ่นะยกเว้นบางจังหวะที่เราเหยียบแรงจริงๆ kick down เงี้ยมันถึงจะส่งกำลังไปที่ตัวล้อนะครับ ซึ่ง feeling หลังจากที่ขับมาระยะนึงครับรู้สึกได้ทันทีนะครับว่า ถ้าเราเปิดโหมด auto นะครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์มันจะทำงานคู่กันทันทีแล้วก็มันให้อัตราเร่งนะฮะที่ดีขึ้นกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว มากๆเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่า เมื่อเช้าที่เราขับมาในโหมด EV เนี่ยกำลังของแรงม้าของมอเตอร์ไฟฟ้าครับมันอยู่ที่แค่ 122 แรงม้าครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถผนวกกำลังสมมติเรากดคันเร่งเยอะหน่อยเนี่ย มันสามารถรีดกำลังมาจากทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะรวมกันนะครับออกมาได้สูงสุดถึง 284 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุดได้มากถึง 480 นิวตันเมตรนะฮะซึ่งถือว่าสูงมากนะครับใน เปรียบเทียบในการเป็นรถยนต์ไซส์นี้นะเป็นรถอเนกประสงค์ไซส์นี้นะฮะผมจะลองกดเนี่ยมันจะรู้สึกทันทีว่า เฮ้ยอัตราเร่ง มันดีมาก มันดีมากกว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะแน่นอนครับว่ากำลังมันมาเพิ่มอีกจากเครื่องยนต์อีกโอ้ยเพิ่มมาอีก100กว่าม้าครับมันกลายเป็น 284 แรงม้าครับมันแน่นอนว่ามันก็จะทำให้เราขับรถได้กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะแต่แน่นอนครับมันก็ต้องมีการใช้น้ำมันที่มากขึ้นด้วยนะงั้นเนี่ย ก็ลองเลือกใช้ดูครับถ้าคุณแบบว่าชอบการขับสนุกเนี่ยอาจจะเลือกเป็นออโต้ก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดอยากต้องการความนุ่มนวลต้องการประหยัดประหยัดก็เลือกเป็นโหมด EV ก่อนนะฮะในกรณีที่มีแบตเตอรี่เหลืออยู่นะฮะ ตอนนี้ตัวรถมันก็จะบริหารจัดการของมันเองนะครับดังนั้นเนี่ย แบตเตอรี่จะลดน้อยนะครับคือการใช้งานของแบตเตอรี่จะน้อยลง นะฮะแต่ว่ามันก็แน่นอนว่าเครื่องยนต์ติดมันก็ต้องมีการใช้น้ำมันมากขึ้นถูกไหมฮะก็อาจจะต้องเสียเงินค่าเติมน้ำมันเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะก็ เลือกใช้งานดูได้ครับมันคันนี้เราอยู่ที่เราเลือกเองอยู่แล้วนะฮะเราเลือกจะเป็นโหมด EV แบบวิ่งแบบไฟฟ้าก็ได้นะฮะหรือว่าจะวิ่งเป็นโหมด ออโต้แบบนี้ก็ได้มันก็บริหารจัดการของมันเองก็ความฉลาดก็อยู่ที่ตัวของรถคันนี้แหละครับว่ามันจะทำงานให้กับเราแบบไหนนะครับ สำหรับตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะก็คือตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเนี่ยหลังจากที่ผมลองใช้งานดูแล้ว ผมว่าเฉยๆนะส่วนตัวผมไม่ได้ ถูกใจมันมากเท่าไหร่มันทำงานผมว่ามันทำงานแบบ โคกคากไปหน่อยโคกคากไปในที่นี้หมายถึงว่ามันเบรกแรงไปนิดนึงนะฮะ มันไม่นุ่มนวลเท่ากับเราขับเองครับแน่นอนมันให้ความสบายนะแต่ว่าช่วงจังหวะเบรกช่วงจังหวะการ ออกตัวเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะ แรงกว่าที่เราขับเองประมาณหนึ่งเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมเฉยๆนะผมไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่รวมทั้งกันเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองระบบ Adaptive Cruise Control อีกทีนะฮะ ลองเซตที่ ตั้งไว้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับระยะห่างจากคันหน้าเนี่ย ให้มัน อย่างนี้นะฮะ คือมันสบายต้องบอกว่ามันสบายจริงครับ เพียงแต่ว่ามันการทำงานครับสมมติว่ามีรถแทรกเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างจะโชคค่าในการเบรกเยอะไปนิดนึงนะฮะอันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นกับมันสักมากสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ก็พวกระบบเตือนอย่างเงี้ยเตือนมุมบอดด้านข้างอย่างเงี้ยก็ทำงานปกตินะครับ แต่ผมว่าไม่ชอบอยู่ตรงนี้ ผมชอบไปอยู่ตรงกระจกนะเพราะว่ามันจะ ส่วนตัวนะฮะมันจะเห็นชัดเจนกว่านะครับ ส่วนเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Bose นะฮะดีกว่าตัวที่เป็นHS ปกตินะเครื่องยนต์ปกติ ตัวนี้เป็น Bose 8.1 นะครับ มีซับวูเฟอร์มาให้ด้วยอยู่ที่อยู่ด้านหลังนะฮะ ผมว่าเสียงดีเลยนะ เสียงดีมากเลย ผมชอบนะฮะ ถือว่าเป็นตัวช่วยในการ เดินทางได้อย่างดีนะครับ ส่วนระบบการความปลอดภัยอื่นนะครับ อย่างพวกเตือนการชนด้านหน้า พวกนี้ก็ทำงานได้รวดเร็วดีนะฮะ ในการตอบสนองการเตือนการแจ้งได้อย่างดีครับ lane keeping ก็รู้สึกได้นะครับถึงการดึงของพวงมาลัยนะครับ ดึงได้ดีเลยนะครับพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับงั้นเนี่ยให้น้ำหนักที่ดีนะ ผมว่าผมชอบการ setting พวงมาลัยของ MG อยู่แล้วนะมันให้น้ำหนักที่ดีเลยนะฮะขับในเมืองขับนอกเมืองเนี่ยให้น้ำหนักที่พอดีมากๆเลย แล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนนะครับ มันจะให้ความคมค่อนข้างมากเลยนะฮะ และที่สำคัญคือตัวช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี่ setting มา ผมได้ลองบางจังหวะแล้วนะฮะการเข้าโค้งเนี่ยโหนิ่งเหมือนเดิมนะ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น จุดเด่นจุดหนึ่งของทาง MG เขาอยู่แล้วนะครับ มารุ่นไหนรุ่นนั้นนะฮะก็จะ setting ช่วงล่างได้อย่างดีนะแต่อย่างที่บอกไปแล้วครับผมรู้สึกว่าอีตัวเนี้ยมันมีความกระด้างมากกว่าตัว HS ปกตินะฮะ เนื่องจากก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นก็เลยต้องเซตให้มันแข็งขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางคร่าวๆในช่วงแรกนะฮะตอนนี้ผมใช้โหมดที่เป็น auto อยู่นะฮะดังนั้นจะมีการสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์แต่ว่าตอนนี้สลับผมบอกเลยว่าขับสนุกขับสนุกมากกดแล้วรู้สึกได้เลยว่ารถมันพุ่งไปข้างหน้านะครับ มากกว่าตอนที่ใช้เป็นโหมด EV เมื่อเช้านะครับ โหมด EV เมื่อเช้าเนี่ยมันกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้ามันแค่ 122 นะฮะแต่ตอนนี้พอมันรวมกันปั๊บเนี่ยมันกลายเป็น 284 นะฮะนั้นมันเลยทำให้มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะ และแน่นอนว่าแรงบิดเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะฮะกลายเป็น 480 นิวตันเมตรเนี่ยมันก็เลยทำให้การออกตัวของเราเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมเอาไว้นะครับว่า0ถึง100นะครับ สามารถทำได้เร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.5 วินาทีนะฮะ ซึ่งอันนี้เราคงไม่ได้ลองกันในวันนี้นะ เพราะว่าแน่นอนว่าเส้นทางเราอยู่ในเมืองนะฮะ แล้วก็เรามีการขับแบบขบวนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ test กันวันนี้เอาไว้นะฮะรอบหน้านะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้รับรถคันนี้นะไป test เดี่ยวเดี๋ยวผม test ให้ดูแน่นอนว่า0ถึง100 7.5 วินาทีเนี่ยมันจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในการทดสอบ MG HS PHEV วันนี้นะฮะ ผมว่าเจอข้อผิดปกติเรื่องหนึ่งนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าปกติรถยนต์ไฟฟ้าฮะมันจะไม่มีเกียร์นะฮะมันจะมีอัตรา ทดเดียวในการหมุนล้อนะแต่ว่าสำหรับ MG HS คันนี้นะฮะมันจะพิเศษมากกว่านะฮะตรงที่ว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้านี่มีอัตราทดด้วยนะฮะอัตราเป็นอัตราเกียร์ในการทดด้วยนะฮะแต่มันมีรอยต่อแปลกๆนะในช่วงที่ว่าตอนนี้ผมใช้โหมด EV ครับแล้วขับเนี่ยในช่วงที่มันจะเปลี่ยน ย่านความเร็วจากสักประมาณช่วง 60 70 9ก็ 80 อะไรประมาณนี้ฮะ มันจะมีเหมือนวูบครับเหมือนวูบรอรอบอาการเหมือนรอรอบของตัวรถยนต์เลยมันก็เลยอาการมันเลยแปลกๆนะมันไม่ใช่อาการรถไฟฟ้าครับถ้าเกิดใครขับรถไฟฟ้ามาก่อนนะจะ รู้ครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไหลแบบยาวๆใช่ไหมแต่อันนี้มันจะแปลกตรงที่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มันวูบเหมือนกำลังหายแล้วมันก็พุ่งออกไปได้ใหม่เงี้ยมันก็เลย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ขัด เรื่องขัดความรู้สึกเล็กน้อยนะฮะดังนั้นเนี่ยใครมาลองขับแล้วก็อาจจะต้องดูจับอาการดูว่าทุกคนเจอเหมือนผมหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นครับที่ได้ทดสอบสั้นๆนะฮะ1วัน กับ MG HS PHEV ครับ มันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับโดน MG HS PHEV คันนี้นะครับก็คือตัวก้านนี้แหละก้านตัวนี้เป็นตัวบังคับAdaptive Cruise Control นะฮะคือ นึกถึงสภาพนะฮะขับอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย คือมันมองไม่เห็นนะครับว่า มันจะใช้งานได้ยังไงครับมันจะมีปัญหาบ้างครับในช่วง ที่เราเพิ่งใช้ครั้งแรกนะฮะอย่างวันนี้ผมขับคันนี้ เอาจริงนะมันเคยขับรุ่นนี้มาแล้วอ่ะมันแต่ว่ามันจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยผมก็มองไม่เห็นนะฮะ มองไม่เห็นเลยตรงเนี้ย ว่าตกลงแล้วเนี่ยผมต้องโยกแบบไหนเพื่อให้มันทำงานได้ครับเนี่ยผมว่าถ้ามันมาอยู่บนพวงมาลัยได้เนี่ย ก็จะดีกว่านะครับอันนี้ข้อหนึ่งเลย ส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยผมว่า work นะ work ผมลองความเร็ว สูงๆนะครับก็แต่ไม่ได้สูงมากก็ประมาณ120เมื่อกี้ก็เก็บเสียงดีมากนะครับเก็บเสียงดีมากตามสไตล์ของ MG อยู่แล้วนะครับผมว่า ภาพรวมนะครับก็ดูดีนะ ยังคงความดีงามของตัว MG HS ที่ผมเคยทดสอบมา อยู่แล้วนะฮะอันนั้นเนี่ยผมถูกใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องอัตราการประหยัดเนี่ยยังตอบไม่ได้นะครับ ยังตอบไม่ได้จริงๆว่า วันนี้เราทดสอบแบบมี condition เยอะนะครับ เช่นต้องเปิดโหมด EV ต้องขับเท่านั้นต้องขับเท่านี้อะไรประมาณนี้ฮะนั้นเนี่ยเอาไว้โอกาสหน้าครับ ถ้าผมได้ทดสอบแบบเดี่ยวๆนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าตกลงแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้แบบชีวิตประจำวันโดยโหมดปกติเนี่ย มันจะใช้งานอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่บ้างนะฮะเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในการขับขี่ 1 วันของเราในวันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปที่ถึงที่ปลายทางแล้วเราว่ากันอีกทีครับว่าบทสรุปทั้งหมดเป็นยังไงบ้างครับ จบลงไปแล้วนะครับกับทริป 1 วันแบบสั้นๆนะฮะกับ MG HS PHEV นะครับรถยนต์เสียบปลั๊กนะที่สามารถเสียบปลั๊กใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราดูกันแล้วนะครับว่าวันนี้วิ่งโหมด EV ก็ได้หรือว่าจะวิ่งแบบเครื่องยนต์ด้วยผสมไปด้วยก็ได้นะฮะก็ feeling คร่าวๆที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีพลังอยู่มากถึง 284 แรงม้านะครับแรงบิด 480 นิวตันเมตร นี่คือสูงสุดของตัวเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันนะฮะซึ่งการทำงานเนี่ยเวลาเราใช้งานในโหมด auto นะครับโอ้โหขับสนุกมากนะฮะต้องบอกเลยว่าขับสนุกมากจริงแต่ว่าช่วงล่างนี่อาจจะมีความกระด้างนิดนึงถ้าเทียบกับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ปกตินะฮะสำหรับตัวผมที่สัมผัสได้วันนี้นะฮะกับราคาค่าตัวนะครับ 1,359,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากทีเดียวนะครับสำหรับรถที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้ครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะครับมีให้มากมายนะฮะก็ใครสนใจนะครับลองไปดูได้นะครับที่โชว์รูม MG ทุกสาขานะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยนะครับและใครที่อยากติดตามผลงานดีๆของเราตลอดไปนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อให้ทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปเนี่ยมันจะไปเตือนคุณถึงที่เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอิร์ธต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วทริปหน้าเราไปไหนกันต้องคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ